อื้อหือ
สองโลพอดีโดะเลย เจ็ดเป็ด เนี่ยปกติจะอยู่ตีกันตรงเนี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกางเกงขาดเหรอวะ โอ้โหรูเบลอเลย เชี่ย เวน
ไม่มีใครเห็น
โอ้โหรูเบลอเลย หมารอดได้อะ นี่ดูดูลูกลูกหมารอดได้ ดูหมารอดได้ เกงในก็ไม่ใส่
ว้าย
อุ้ยน่าจิบอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันตามของ ตามของฤทธิ์แน่เลย หรือตัวใหญ่มันโลภวะอยากได้เหยื่อใหญ่ๆอะ
ไม่ได้
แม่งอิ่มแน่เลย
ไม่เอา เอาลงตั้งทีแรกมันจบแล้วนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหรูเบลอเลย
เข็มเยอะเข็มเยอะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮียเรียบร้อยเฮีย
กัดเหรอ โอ้โหตัวเล็ก มีอีกมีอีก กดถ่ายไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย ดึง ผมไม่
ผมถ่าย
เอาเฮียถ่าย ยี่ ไอเฮลแล้วครับ ใส่หัว
อืม
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ว่าวันนี้เขาหมานอยู่คนเดียวอะ
สวยงามครับ
ประมาณเจ็ดขีด
เฮียปลาช่อน ฮุบตรงไหนวะ นี่เฮียใต้บ้านนี่เฮีย ไม่มีคลื่นออกมานะ ตัดนั่นไงเฮียใหญ่เลย โอ้โห ใหญ่ใหญ่จริงเฮีย โอ้โห
ใหญ่จริงตัวนี้โลกว่า
ใหญ่ใหญ่จริง โอ้โหเป็นไงโอ้โห โอ้โหมันไม่ยอมโอ้โหเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิงสวิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย แม่งใหญ่โคตร โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ปลาช่อน โอ้โหเฮีย โอ้โหแต้มเดียวจบเลย โอ้โห
ไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว
ฮะผมถ่ายอยู่
อ๋อเหรอ
โอ้โห big trophy
อุ้ยอุ้ยเฮีย
โอ้เฮียลองเฮียกูมือไม้สั่น โอ้โหสายใหญ่จริงโอ้ มันไม่ใช่หา
โอ้โห สองโล
ว่าเลยเหรอสองโลกว่าด้วย
สองโล เฮีย
ผมบอกแล้ว
เออ
ผมเป็นคนตัก โอ้โห
เนี่ยสองโล สองโลพอดีโดะเลย เจ็ดเป็ด โอ้ย
โอ้ สุดจัดประหลัดเลย